สองสมุนไพรในครัวเรือนที่หาได้ง่าย ช่วยบรรเทาอาการโรคน้ำกัดเท้า สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ เข้าสู่ช่วงฤดูฝน ทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ดังนั้นเมื่อมีฝนตกหนัก มักจะเกิดภาวะน้ำท่วมขังในพื้นที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโรคที่พบบ่อยจากสถานการณ์ดังกล่าว คือ โรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา เช่น น้ำกัดเท้า สาเหตุเกิดจากการเดินลุยน้ำสกปรก หรือการที่ต้องแช่เท้าในน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ทำให้เกิดการอับชื้น ส่งผลให้มีอาการคันตามง่ามเท้า เท้าเปื่อย หากปล่อยทิ้งไว้อาจเกิดการอักเสบ บวมแดง ผิวหนังลอก และเป็นหนอง เสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้แนะนำสมุนไพรใกล้ตัว ช่วยบรรเทาอาการโรคน้ำกัดเท้า ซึ่งมีสมุนไพรหลายชนิด ขอยกตัวอย่างสมุนไพรดังนี้ค่ะ ที่สามารถนำมาทำใช้เองแบบง่ายๆ ไปรู้จักกันเลยค่ะ สมุนไพรข้อที่หนึ่ง คือ ข่า ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการโรคน้ำกัดเท้าได้ด้วย จากการศึกษาวิจัยยังพบว่า เหง้าข่า มีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อรา กลากเกลื้อน และยีสต์ ที่เป็นสาเหตุของโรคน้ำกัดเท้า และมีความสอดคล้องกับองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย ในการนำเหง้าข่ามาใช้บรรเทาอาการโรคน้ำกัดเท้าค่ะ สำหรับวิธีการทำ ให้นำเหง้าข่าแก่ มาทุบพอให้มีน้ำ จากนั้นนำมาทาบริเวณที่เป็นโรคน้ำกัดเท้า อย่างน้อยวันละสองครั้ง ช่วงเช้าและเย็น ทาจนกว่าจะหายเป็นปกติ สำหรับอีกหนึ่งวิธี ใครที่ต้องการทำเป็นรูปแบบของยาทิงเจอ ให้นำข่าแก่มาทุบหยาบๆ แล้วใส่ลงในโหลแก้วที่สะอาด จากนั้นเติมแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับล้างแผลลงไปพอท่วม ปิดฝาให้สนิท หมักไว้เจ็ดวัน หมั่นคนเช้าเย็น เมื่อครบกำหนด ให้กรองเอาแต่น้ำ แล้วบรรจุในภาชนะ พร้อมปิดฉลากให้ชัดเจน เพื่อป้องกันการนำไปใช้ที่ไม่ถูกวัตถุประสงค์นะคะ สำหรับวิธีใช้ ให้ทาบริเวณที่เป็นโรคน้ำกัดเท้า หรือกลาก เกลื้อน อย่างน้อยวันละสองครั้ง ช่วงเช้าและเย็น จนกว่าจะหายเป็นปกติ เมื่อหายดีแล้ว ให้ทาต่อไปอีกสองสัปดาห์ เพื่อให้แน่ใจว่าหายสนิทค่ะ สมุนไพรข้อที่สอง คือ ขมิ้นชัน นำขมิ้นชันมาทุบให้มีน้ำ หรือถ้าหากมีผงขมิ้นชัน ก็สามารถนำมาผสมกับน้ำสะอาดเพียงเล็กน้อย แล้วนำมาทาบริเวณที่มีอาการ อย่างน้อยวันละสองครั้ง ช่วงเช้าและเย็น ทาจนกว่าจะหายเป็นปกตินะคะ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า บรรเทาอาการโรคน้ำกัดเท้าด้วยสมุนไพรแล้ว จะต้องป้องกันการเกิดโรค ด้วยการหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำสกปรก หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่รองเท้าบูท และดูแลความสะอาดของเท้าให้ดี โดยเฉพาะบริเวณง่ามเท้า ระวังอย่าให้อับชื้น และไม่ควรใส่ถุงเท้าคู่เดิมซ้ำๆ ควรซักถุงเท้าให้สะอาด และตากให้แห้ง ก่อนนำมาใช้ทุกครั้ง วิธีง่ายๆแบบนี้ก็จะสามารถห่างไกลจากโรคน้ำกัดเท้าในช่วงฤดูฝนได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ